จากมูลนิธิเลย จนถึงขณะนี้ แต่ว่า คุณกันเอาผมไปพูดแบบนั้นทำคลิป จนทำให้ผม ถูก กระหน่ำย่ำเกงถูกด่าเสียหาย เพื่อการโปรโมทให้คนไปดูไลฟ์วันนี้ของเขาที่เขาขายของ คือผมไม่เข้าใจคือตอนนี้คือผมเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำได้ทุกอย่างจริงๆเหรอ ไม่จบสักทีทำได้ทุกอย่างจริงๆเหรอ คนคนหนึ่งสามารถทำอะไรก็ได้อย่างนี้จริงๆเหรอ <coughs> นะ ทำไมทำกันแบบนี้ <coughs> ทุกคนอุดหนุนหน่อยนะครับน้ำพริกกันคนละ3กระปุก5กระปุก ผมยังไม่ได้เงินอีก 50,000 จากมูลนิธิครับ อันนี้คือคำพูดผมนะเรคคอร์ดไว้ เพราะฉะนั้น <coughs> จะมาด่าว่าผมหรือพูดว่า 50,000 ที่ได้จากผมไปและอีก 50,000 ผมโอนให้ มูลนิธิและสลักหลังส่งต่อให้ผมทำให้ผมทุกคนคิดว่าได้เงิน100,000ผมขอพูดตรงนี้อีกครั้งว่า เงินของมูลนิธิยังไม่ได้โอนให้ผม